ในที่สุดก็มีน้ำพุที่สวยงาม บุ้งก็เริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวต้องหาผักกระเฉดกับบัวมาปลูกเพิ่มอีกสักหน่อย ตอนนี้ในน้ำก็มีออกซิเจนแล้ว พร้อมปล่อยปลาแล้ว ตัวปั๊มน้ำพุ เราก็ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้า นะครับไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ละ โดยเรา มีตู้ตรงนี้เลย นะครับ ตู้มาไว้ตรงนี้เลย ตั้งตู้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มีปลั๊ก เบรกเกอร์คุม แล้วก็เป็น timer นะครับตัวนี้ ตั้งเวลาน้ำพุไว้ ก็คือ ปั๊ม 30 นาที แล้วก็หยุดพัก 45 นาที นะครับ ก็เอาไว้เติมอากาศ ลงในน้ำ เดี๋ยวต่อไปจะได้มาปล่อยปลาได้ ตัวนี้ตัวปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ เดินสายลงไปปั๊มโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ เราก็เอามาปั๊มน้ำ ใส่ในคลองไส้ไก่เหมือนเดิม นะครับ นี่ครับ ปั๊มได้สักพักแล้วน้ำเริ่มมีแล้วในคลองไส้ไก่ เดี๋ยว มีฝนตกมาช่วยเติมน้ำฝนสักอีกสักหน่อยในคลองไส้ไก่ก็คงจะมีน้ำ